ศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก่ เด็กชายรังสิมันต์ ทัศนพันธ์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับแปด ได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนนวิชาคณิตศาสตร์ ลำดับที่สอง เด็กหญิงวรัชยาละออเลิศ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับแปด ได้คะแนนสูงสุดวิชาภาษาไทย เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า คะแนน และคะแนนสูงสุดวิชาภาษาอังกฤษ เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า คะแนน ลำดับต่อไป เด็กชายคุณัพลายแก้ว นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับแปด ได้คะแนนสูงสุดวิชาวิทยาศาสตร์ เก้าสิบ คะแนน ลำดับต่อไป เด็กชายภูมิระพีขำวง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับแปด ได้คะแนนสูงสุดวิชาภาษาอังกฤษ เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า คะแนน ลำดับต่อไป เด็กหญิงเปมิกาสองเขื่อน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับสอง ได้คะแนนสูงสุดวิชาภาษาอังกฤษ เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า คะแนน และเด็กชายภูวานนท์โรจนพันธ์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับเจ็ด ได้คะแนนสูงสุดวิชาภาษาอังกฤษ เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า คะแนน ลำดับต่อไปเป็นรายชื่อนักเรียนรับเกียรติบัตร นักเรียนที่มีผลคะแนนรวมทางการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต สูงสุด อันดับที่หนึ่ง เด็กชายรังสิมันต์ ทัศนพันธ์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับแปด ได้คะแนน สามร้อยห้าสิบแปดจุดสองห้า คะแนน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเก้าจุดห้าหก ลำดับต่อไป เด็กชายคุณัพลายแก้ว นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับแปด ได้คะแนน สามร้อยห้าสิบสี่จุดเจ็ดหก คะแนน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดหกเก้า และเด็กหญิงเปมิกาสองเขื่อน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับสอง ได้คะแนน สามร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า คะแนน และคิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่จุดสามแปด ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการทั้งสี่ท่าน บันทึกภาพร่วมกันด้านบนเวทีค่ะ
แสงมันแทงตาหมวย
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักเรียนได้โรงเรียนสุพรรณภูมิค่ะ
หมวยอย่าเพิ่งหมวยอย่าเพิ่ง นักเรียนถอดแมสออกลูกถอดแมสออก ได้ครับ ต้องโชว์ต้องโชว์ตัวหน่อย
ค่ะลำดับต่อไป เป็นนักเรียนที่ได้รับเกียรติบัตรนักเรียนที่มีผลการเรียนดีเด่นของชั้นเรียนสายชั้นประถมศึกษาปีที่หก รายชื่อนักเรียนรับเกียรติบัตรนักเรียนที่มีผลการเรียนดีเด่นของชั้นเรียนสายชั้นประถมศึกษาปีที่หก
หมวยหมวย หมวยให้เด็กถอดแมสเลย ให้เด็กถอดแมสออก
ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งอันดับที่หนึ่งเด็กหญิงเขมพัฒน์แก้วเกตได้คะแนนร้อยละ เก้าสิบจุดสามสาม อันดับที่สองเด็กหญิงขวัญกีฬาปราน้ำเพชรได้คะแนนร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดแปดสาม อันดับที่สามเด็กหญิงภัทรพรใจมั่นได้คะแนน แปดสิบห้าจุดแปดสาม ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสองอันดับที่หนึ่งเด็กหญิงเปมิกาสอนเถื่อนได้คะแนนร้อยละ เก้าสิบสี่จุดสองห้า อันดับที่สองเด็กหญิงรินรดาขาวนวลได้คะแนนร้อยละ แปดสิบแปดจุดห้าแปด อันดับที่สามเด็กหญิงพิมลพัฒน์ศรีทองคำได้คะแนน แปดสิบเจ็ดจุดสี่สอง ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสาม อันดับที่หนึ่งเด็กชายอินทโชติชาวอุทัยได้คะแนนร้อยละ แปดสิบแปดจุดสามสาม อันดับที่สองเด็กหญิงสุวิชยาเสือสกุลได้คะแนนร้อยละ แปดสิบหกจุดเจ็ดห้า อันดับที่สามเด็กหญิงณวรรษาสง่ากูลได้คะแนนร้อยละ แปดสิบห้าจุดหกเจ็ด ชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับสี่ อันดับที่หนึ่งเด็กชายจิรัตน์สิทธิระบุได้คะแนนร้อยละ เก้าสิบจุดหกเจ็ด อันดับที่สองเด็กหญิงประภาดาพันแตงได้คะแนนร้อยละ เก้าสิบจุดหนึ่งเจ็ด อันดับที่สามเด็กหญิงอาทิตยาโพพันธ์ได้คะแนนร้อยละ แปดสิบเก้า ชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับห้า อันดับที่หนึ่งเด็กหญิงธนพรพันบัวได้คะแนน แปดสิบหกจุดสองห้า อันดับที่สองเด็กชายคุณพัฒน์จุ้ยพันดีได้คะแนนร้อยละ แปดสิบสี่จุดเก้าสอง อันดับที่สามเด็กหญิงพรณดาสิงหาสุขได้คะแนนร้อยละ แปดสิบสี่จุดห้าแปด ชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับหก อันดับที่หนึ่งเด็กหญิงจิราวันใจดีได้คะแนนร้อยละ แปดสิบหกจุดเก้าสอง อันดับที่สองเด็กหญิงธนัชพรแตงเลี้ยงได้คะแนนร้อยละ แปดสิบห้าจุดหกเจ็ด อันดับที่สามเด็กหญิงทันชนกอู่วิเชียรได้คะแนนร้อยละ แปดสิบห้าจุดสามสาม ชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับเจ็ด อันดับที่หนึ่งเด็กชายธนาพัฒน์พัฒผลได้คะแนนร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดศูนย์แปด อันดับที่สองเด็กชายธนวัฒน์ปักษากุลได้คะแนนร้อยละ แปดสิบหกจุดห้าแปด อันดับที่สามเด็กหญิงพิมชนารินเรือนตื้อได้คะแนนร้อยละ แปดสิบหกจุดห้าศูนย์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับแปด อันดับที่หนึ่งเด็กชายรังสิมันทัศนพันธ์ได้คะแนนร้อยละ เก้าสิบสามจุดห้าศูนย์ อันดับที่สองเด็กชายคุณัทพรายแก้วได้คะแนนร้อยละ เก้าสิบสามจุดสองห้า และอันดับที่สามเด็กหญิงนิชาชัยธนทรัพย์ได้คะแนนร้อยละ เก้าสิบสองจุดหกเจ็ด ลำดับต่อไป เป็นรายชื่อนักเรียนรับเกียรติบัตร